พื้นหลังสีขาว ภาพท่าเรือปรากฏข้อความเศรษฐกิจ กลุ่มนางรำปรากฏข้อความวัฒนธรรม ภาพตลาดน้ำปรากฏข้อความประเพณี พื้นหลังสีขาวปรากฏข้อความทุกเรื่องราวของภาคอีสาน ภาพทุ่งนาปรากฏข้อความการเกษตร กลุ่มเด็กนักเรียนชูโน้ตบุ๊กปรากฏข้อความการศึกษา ทันกระแสทุกความเคลื่อนไหว ภาพรัฐสภา ปรากฏข้อความการเมือง ภาพกราฟิกไอคอน ปรากฏข้อความเวทีเกาะจุดประเด็น ภาพเครื่องจักรที่ท่าเรือ ปรากฏข้อความสังคม พื้นหลังสีขาวมีโลโก้ NBT รับสีอธิบาย ข้างล่างโลโก้ ปรากฏข้อความมองอีสานผ่าน NBT
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน NBT ค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลาบ่าย3โมงถึงบ่าย3โมงครึ่งทาง NBT 11 TV อีสานค่ะ กดหมายเลข 11 นะคะ ในระบบดิจิทัลนะคะ ก็สามารถมาเจอกันได้นะคะ หรือจากหนึ่งช่องทางค่ะ ทาง Facebook Fanpage ค่ะ พิมพ์คำว่า NBT 11 TV อีสานนะคะ รับชมผ่านไลฟ์สดนะคะ ที่หน้าแฟนเพจได้เช่นเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันนี้นะคะ เรื่องของโลกของธุรกิจ มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดงานอีเวนต์ต่างๆนะคะ เราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงหลังโควิด-19 มานะคะ ก็มีบรรยากาศของการกลับมาจัดงานแล้วก็อีเวนต์ต่างๆ อย่างคึกคักมากๆเลย ซึ่งนี่ค่ะคือหนึ่งในอุตสาหกรรมนะคะที่มีการขับเคลื่อนภาคธุรกิจของประเทศของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ หรือที่เรารู้จักกันดีนะคะว่านี่คืออุตสาหกรรมไมซ์นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าอุตสาหกรรมนี้นะคะเป็นการจัดงานที่มอบโอกาส แล้วก็ประสบการณ์ให้กับผู้เข้าร่วมงานนะคะ ได้มีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน รวมถึงได้มาจัดกิจกรรมร่วมกันนะคะ ที่สำคัญค่ะ ในเรื่องของโอกาสทางธุรกิจค่ะ ซึ่งที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่นหรือว่าไคซ์นะคะ ก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในส่วนนี้ค่ะ ว่าจะสามารถมาผลักดันนะคะ ให้เกิดโอกาสทางธุรกิจ และการสร้างรายได้ให้กับภาคอีสานของเราค่ะ ซึ่งทางไคซ์นะคะก็บอกว่าพร้อมที่จะปักหมุดนะคะ ที่จะเป็นศูนย์กลางนะคะของอุตสาหกรรมไมซ์ในภาคพื้นอีสานของเราค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เรามาร่วมพูดคุยกันค่ะ ซึ่งหนูดีนะคะได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญของเราค่ะ วันนี้ต้องขอต้อนรับคุณ วิชนนท์วิชัยยุทธค่ะผู้อำนวยการศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่นหรือว่าไคซ์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ.
สวัสดีครับผม
นี่แหละค่ะพอบอกว่าช่วงนี้นะคะเรื่องของงานอีเวนต์เรื่องของการจัดงานการจัดประชุมต่างๆนะคะเริ่มกลับมามีบรรยากาศคึกคักมากขึ้นนะคะแต่ว่าหลายคนยังสงสัยอยู่บอกว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบไมซ์แล้วมันต่างยังไงกับการท่องเที่ยวอื่นๆแบบทั่วไปค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางท่านผอ.ค่ะได้เล่าถึงที่ไปที่มาของอุตสาหกรรมไมซ์ค่ะแล้วก็ภาพรวมที่เกิดขึ้นในประเทศของเราหน่อยค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับก็คือว่า ลักษณะของธุรกิจไมซ์เนี่ยคือมันจะมีลักษณะธุรกิจมันแตกต่างจากการท่องเที่ยว
อืม
โดยปกติทั่วไปครับผมเพราะว่า นักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในอุตสาหกรรมไม้หรือว่านักท่องเที่ยวอุตสาหกรรมไม้เนี่ยจะมีการ spend เงินในการใช้จ่ายนะครับมากกว่านักท่องเที่ยวปกตินะครับที่จะเข้าไปในแต่ละพื้นที่นะครับ
อืม ค่ะ อื ม
ผมขอยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันครับคือจากอธิบาย เบื้องต้นว่าคำว่าไม้เนี่ยครับก็คือมาจาก MICE ใช่ไหมครับ
ค่ะ
M เนี่ยก็คือว่าจะเล็งถึงการจัดการประชุมนะครับ
อืม
I เนี่ยก็คือการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลให้กับตัวเองนะครับไม่ว่าทางนักท่องเที่ยวจะไปเที่ยวที่ไหนก็จะมีการใช้จ่าย spending ในสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆนะครับ
ค่ะ
ตัว C เนี่ยก็คือว่าจะโฟกัสไปที่การจัดการประชุม
อืม
ระดับนานาชาติหรือว่าการจัด conference ใหญ่ๆนะครับที่เราอาจจะคุ้นเคยกันเช่นการจัด World Bank
อ
การประชุม World Bank ที่แบบว่าเราเคยจัดนะครับ
ืม ค่ะ
ในกรุงเทพมหานครนะครับอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังแล้วก็ตัว E ตัวสุดท้ายนี่คือการจัด นิทรรศการหรือว่าการจัดงานแสดงสินค้านะครับซึ่งในอุตสาหกรรมไม้เนี่ยครับใน MICE เนี่ยคือ การ spending นะครับการ spending ของ นักท่องเที่ยวไม้เนี่ยเข้ามาเนี่ยคือมันจะอยู่ในส่วนของ E นะครับเยอะที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะรวมถึง
อืม
บุคคลที่เข้ามาจัดงานแสดงสินค้าบุคคลที่เข้ามาเยี่ยมชมงานแสดงสินค้าซึ่งมันจะเล็งเห็นถึงกลุ่มก้อนของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในพื้นที่เนี่ยมากกว่ากลุ่มอื่นนะครับในส่วนของ
อืม ค่ะ
MICE นะครับเราจะเห็นจากตัวเลขง่ายๆเลยครับ ในช่วง2 quarter แรกของปีนี้นะครับที่ผ่านมาคือตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนมิถุนายนเนี่ย คือ10 เมือง MICE City นะครับขอนแก่นของเราเนี่ยครับติดอันดับ3นะครับ
โอ้
ติดอันดับ3ที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่และ spending ในการใช้จ่าย อันนี้คือผมบอกถึงนักท่องเที่ยวในกลุ่มไม้นะครับ
อืม ค่ะ
spending ในการใช้จ่ายอยู่ที่183ล้านนะครับ
โอ้โฮ
รองจากกรุงเทพมหานครรองจากเชียงใหม่นะครับ
อืม
กรุงเทพมหานครเนี่ยคืออยู่ที่ประมาณ 5,400 ล้านเชียงใหม่ก็อยู่สักประมาณ
ค่ะ
2,000 กว่าล้านนะครับผมแล้วรองลงมาก็คือเป็นขอนแก่นซึ่งเรา
อืม
มีความภูมิใจครับในการตรงนี้ว่า ศูนย์ประชุมไค เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันนะครับในการนำพากลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มไม้เนี่ยเข้ามาในพื้นที่นะครับนี่คืออยากจะเรียนท่านผู้ฟังหรือว่าท่านผู้ชมนะครับให้ทราบถึงเกี่ยวกับว่าบทบาทของธุรกิจไม้เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงเบื้องต้นแค่นี้ก่อนครับผม
อืม ค่ะเพราะนั่นก็คือความแตกต่างก็คือการท่องเที่ยวในแบบทั่วๆไปก็เป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะคะใช้จ่ายก็คือโอเคแหละเน้นหลักในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะคะแต่ว่าถ้ามาท่องเที่ยวแบบอุตสาหกรรม MICE นะคะก็คือ นักท่องเที่ยวหรือว่านักธุรกิจที่เดินทางเข้ามาเนี่ยจะไม่ใช่แค่เรื่องของการมาท่องเที่ยวอย่างเดียวแต่ยังมีการกินใช้ต่างๆอีกมากมายนะคะซึ่งค่าใช้จ่ายต่างๆก็จะสูงขึ้นนะคะจากการท่องเที่ยวทั่วไปนะคะเลยทำให้อุตสาหกรรมไมซ์ตอนนี้นะคะก็คือเติบโตมากๆนะคะหลากหลายพื้นที่หลากหลายจังหวัดก็พยายามจัดงานเพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวนะคะได้เข้ามานะคะอย่างที่ท่านผอบอกเลยค่ะว่าเมืองใหญ่ๆหลักๆก็อย่างกรุงเทพมหานครก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะเชียงใหม่อย่างนี้นะคะก็ต้องเป็น
ครับ ครับ
top hit อยู่แล้วแต่ขอนแก่นนี่ขึ้นมาถึงได้ top 3นี่ถือว่าสุดยอดมากๆ
คืออยากจะบอกเบื้องต้นว่าคือลักษณะของการจัดงาน Exhibition นะครับถ้าเกิดเราพูดถึงการจัดงาน Exhibition ในกรุงเทพเนี่ยคือ รู้กันแล้วว่ามันเป็นศูนย์กลางเลยแหละเป็นศูนย์กลางในการที่ว่านักท่องเที่ยวในกลุ่มอุตสาหกรรมไม้ได้เข้ามาเป็นอันดับหนึ่งนะครับแต่
ค่ะ อืม
จาก ข้อมูลสถิตินะครับของทางสสปน.หรือ
ค่ะ
สำนักงานส่งเสริมการจัดนิทรรศการและการประชุมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับผมคือเราเล็งเห็นได้ว่าคือในนอกเหนือจากกรุงเทพ นอกเหนือจากเชียงใหม่แล้วเนี่ยก็คือว่าตอนนี้เนี่ยคือทางสสปน.เองเนี่ยคือเขาได้โฟกัสมาที่ ภูมิภาคอีสานเป็นหลัก ในเรื่องของการที่จะผลักดันให้การนำพาของนักท่องเที่ยวในกลุ่มอุตสาหกรรมไม้เนี่ยเข้ามานะครับ
อืม อืม
คือเราไม่ได้พูดถึงขอนแก่นเพียงอย่างเดียวครับเราพูดถึงโคราชนครราชสีมานะครับเราพูดถึงขอนแก่นเราพูดถึงอุดรธานีนะครับเราพูดถึงหนองคาย
ค่ะ อืม ค่ะ
นครพนมคือกลุ่มจังหวัดพวกนี้ครับคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นหมุดหมายสำคัญนะครับเป็นหมุดหมายสำคัญที่ทางสสปน.เองเนี่ยพยายามผลักดันในเรื่องของนักท่องเที่ยวกลุ่มอุตสาหกรรมไม้เข้ามาในพื้นที่เพราะอย่างแรกครับคือในภูมิภาคอีสานเรามีศูนย์ประชุมที่ได้มาตรฐาน
อืม อื
นะครับ
ม
ศูนย์ประชุมที่ได้มาตรฐานนะครับในการจัดงานแสดงสินค้าในการจัดการประชุมนะครับเราน่าจะภาคภูมิใจนะครับในเรื่องของศูนย์ประชุมไคนะครับ
ค่ะ อืม
มันไม่ได้เป็นความภาคภูมิใจของไคอย่างเดียวครับเป็นความภาคภูมิใจของคนขอนแก่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่เรามีศูนย์ประชุมที่ได้มาตรฐาน
ค่ะ อืม
ตามหลักสากล
ค่ะ
สามารถที่จะจัดงาน ในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งหมด จากศูนย์ที่แบบมีความมาตรฐานในการจัดงานนะครับ
ค่ะ
เราได้AMVS นะครับ AMVS ย่อมาจากอาเซียน MICE Venue Standard ก็คือหมายความว่ากลุ่ม ผู้ประกอบการหรือว่า Organizer จากต่างประเทศหรือภายในประเทศเองสามารถที่จะเลือกใช้ศูนย์ประชุมในเรื่องของการจัดงาน แสดงสินค้านอกเหนือจากงานแสดงสินค้าเองแล้วเนี่ยครับคือเรามีการจัดการประชุมนะครับการจัดการประชุมที่แบบว่า ช่วยส่งเสริมผู้ประกอบการในพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ
อืม
แต่ว่าศูนย์ประชุมไคของเราเองเนี่ยคือเราไม่ได้มองเฉพาะว่าการจัดการประชุมเพียงอย่างเดียวเรากำลังมองถึงการนำพาการจัด conference ระดับนานาชาติเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับในอนาคตนะครับ
อืม ค่ะ
ผมขอเบรกไว้แค่นี้นิดนึงเดี๋ยวอาจจะพูด
<laughs>
ตรงนี้ไว้แล้วก็เดี๋ยวทางให้ทางเราเนี่ยได้รู้ว่า ศูนย์ประชุมของเราเนี่ยมีความพร้อมยังไง เรามีการบริหารจัดการ
อืม
นะครับในการทำงานยังไงตามระบบ ISO 9001 นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็เราเองเนี่ยก็ยังมี ได้รับรางวัลอีกมากมายนะครับในเรื่องของ
อืม
รางวัลการประหยัดพลังงานนะครับ เรามีแผงโซลาร์เซลล์ในการที่จะ
อืม
ใช้ไฟจากโซลาร์จาก ดวงอาทิตย์ในการที่จะเข้ามาใช้ในศูนย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นขอแค่นี้ก่อนครับผม
อืม ค่ะแสดงว่าเรื่องของความพร้อมในการจัดงานนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงสินค้าแล้วก็การประชุมในภาคอีสานเนี่ยท่านผอมองว่าตอนนี้ ภาคอีสานของเราพร้อมมากๆใช่ไหมคะโดยเฉพาะอย่างจังหวัดขอนแก่นของเราซึ่งมีศูนย์ประชุมไคซ์อยู่ตรงนี้ก็คือถือว่าพร้อมในการรองรับนะคะกับการจัดงานแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในระดับ ในประเทศหรือว่านานาชาติ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ค่ะแล้วอย่างในการเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมไมซ์ในภาคอีสานเนี่ยค่ะเห็นบอกว่าเราพร้อมที่จะเชื่อมเข้าสู่กลุ่มประเทศ GMS ด้วยค่ะ
ใช่ครับ คือนี่คือถ้าเกิดว่าเราพูดถึง ลักษณะภูมิศาสตร์ของเรานะครับในจังหวัดขอนแก่นของเราเองเนี่ยคือถ้าเกิดเรามองในลักษณะของgeographic
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็คือศูนย์ขอนแก่นเนี่ยเป็นศูนย์กลางเลยครับเป็นศูนย์กลางที่เชื่อมต่อระหว่างภาคตะวันตกของประเทศนะครับไม่ว่าจะ
ค่ะ
การขนส่งโลจิสติกที่มาจากทางพม่าแม่สอดลงมาที่จะมีแผนในเรื่องของการนำพา
อื ม ค่ะ
กลุ่มผู้ประกอบการจากต่างประเทศในกลุ่มประเทศ CLMV นะครับเข้ามาก่อนจากพม่านะครับเรามันก็ผ่านขอนแก่นนะครับที่มีระบบโลจิสติกที่เชื่อมต่อออกไปนะครับในกลุ่มประเทศ
อืม
ลาว กัมพูชาแล้วก็เวียดนามแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มประเทศจีนนะครับมณฑลกวางสีแล้วก็มณฑลยูนนานนะครับเพราะฉะนั้นเองก็คือว่าในลักษณะที่เป็นข้อได้เปรียบของจังหวัดขอนแก่นที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ตรงนี้นะครับคือเราสามารถที่จะเป็นประตูเป็น
อืม
gateway ในการที่จะนำพากลุ่มผู้ประกอบการนะครับจากกลุ่มประเทศ GMS นะครับเข้ามา
ค่ะ
ในจังหวัดขอนแก่นหรือว่าในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเองก็คือว่าในลักษณะของ
อืม
ศักยภาพที่เรามีอยู่ในขอนแก่นผมไม่ได้พูดถึงศูนย์ประชุมไคเพียงอย่างเดียวผมพูดถึงในทุกๆภาคส่วนนะครับสามารถที่จะได้รับอานิสงส์จาก
ค่ะ อืม
เส้นทางโลจิสติกที่ผมได้เล่ามาให้ฟังตรงนี้ได้นะครับแต่เราในลักษณะของศูนย์ประชุมไคเป็นแค่ส่วนหนึ่งครับที่จะสามารถผลักดันตรงนี้เป็นเวทีตรงนี้ให้กลุ่มผู้ประกอบการเหล่านั้นนะครับเข้ามาใช้พื้นที่ในเรื่องของการจัดแสดงสินค้าในเรื่องของการจัดการประชุมหรือในเรื่องของการจัด
ค่ะ อืม
entertainment นะครับ
อืม
ที่ มีขึ้นบ้างแล้วนะครับ
ค่ะ
ในศูนย์ประชุมที่เราได้ทำกันมาในช่วงต้นปีนี้นะครับผม
อืมเห็นบอกว่าเรื่องของ entertainment นี่น่าสนใจมากนะคะเพราะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้อย่างในจังหวัดขอนแก่นเองนะคะเราจะคุ้นชินกับการจัดงานแบบจัดแสดงสินค้านะคะมีการจัดประชุมสัมมนาอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะแต่ทว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมาอย่างที่ท่านผอว่าเลยเรามีกระแส เรื่องของการจัดงานมหกรรมดนตรีต่างๆนะคะโอ้โหเยอะเยอะแยะคึกคักมากๆเลยอยู่ๆกลายเป็นว่าจังหวัดขอนแก่นนะคะกลายเป็นศูนย์กลางของมหกรรมทางดนตรีไปแล้วนะคะ
ครับ
เราได้มีผ่านการจัดงานในเรื่องของงานดนตรีเหล่านี้หรือว่า entertainment ในรูปแบบไหนบ้างคะ
คืออย่างนี้ครับก็คือว่าในลักษณะของการบริหารจัดการของศูนย์ประชุมในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับคือ
ค่ะ
คนในพื้นที่หรือว่าคนในจังหวัดขอนแก่นเองเนี่ยจะมองว่าศูนย์ประชุมเนี่ยมีศักยภาพในเรื่องของการจัดงาน Exhibition หรือว่าจัดงานการประชุมเพียงอย่างเดียวแต่ว่า
อืม ใช่ค่ะ
เราเองอ่ะคือเราพยายามที่จะ ทำ ภาพของศูนย์ประชุมว่าเรามีความพร้อมมากกว่า
อา
จัดงานแสดงสินค้าเพียงอย่างเดียวหรือว่าจัดงานการประชุมเพียงอย่างเดียวเพราะเราใช้พื้นที่ของเราเนี่ยสามารถที่จะจัดงาน
ค่ะ
คอนเสิร์ต
อืม
entertainment ที่แบบว่า กรุงเทพทำได้ศูนย์ประชุมในกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นไบเทคไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Impact
อา
ไม่ว่าจะเป็น NCC เขาสามารถที่จะจัด
ค่ะ
entertainment ในเรื่องของงานคอนเสิร์ตได้ เราก็มีศักยภาพเท่ากันครับเพราะว่าในมาตรฐานเดียวกันคือเราก็เลยนำพาครับนำพางานคอนเสิร์ตที่เราเพิ่งจัดไปวันที่
อืม
18 มีนาคมที่ผ่านมานะครับและก็เป็นงานคอนเสิร์ต จากต่างประเทศ
อืม
ครั้งแรกด้วยนะครับในจังหวัดขอนแก่นก็คือเรามีศิลปินจากเกาหลีเข้ามานะครับ
อืม ค่ะ
เรามี ศิลปิน จากเกาหลีที่แบบว่าสร้าง แรงเขาเรียกว่าสร้างแรงดึงดูดให้กับกลุ่มจังหวัดใกล้เคียงว่าถ้าเกิดคุณจะมาดูคอนเสิร์ตคุณไม่จำเป็นต้องไปที่กรุงเทพเพียงอย่างเดียวละคุณสามารถมาที่ศูนย์ประชุมไคเราก็จะสามารถนำพา
ค่ะ อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้มาอยู่ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือเป็นหมุดหมายใหม่ครับเป็นหมุดหมายของศูนย์ประชุมแสดงสินค้านานาชาติของเราว่านอกเหนือจากงานการจัดงานแสดงสินค้านอกเหนือจากการจัดการประชุมแล้วเนี่ยเรายัง
อืม
จะสร้างให้ศูนย์ประชุมของเราเนี่ยเป็น Entertainment Hub
อืม
ในภูมิภาคอีสานของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ
อืมอย่างที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่เลยนะคะท่านผอที่สามารถจัดงานคอนเสิร์ตที่เป็นศิลปินต่างชาตินะคะเรียกได้ว่าอาจจะเป็นครั้งแรกของที่ขอนแก่นเลยก็ว่าได้นะคะที่เราเชิญศิลปินเกาหลีนะคะที่มีชื่อเสียงมากๆนะคะซึ่งโดยปกติเราก็จะคุ้นชินว่าถ้าจะต้องไปคอนเสิร์ตแบบนี้ต้องไปกรุงเทพเท่านั้น
ครับ ใช่ครับผม
แต่ว่านี่คือเซอร์ไพรส์มากๆคือมีที่ไปที่กรุงเทพแล้วก็มาขอนแก่นด้วยนะคะซึ่งก็เห็นเลยว่าบรรยากาศในช่วงที่ผ่านมานะโอ้โฮ คึกคักมากๆนะคะคือหลากหลายผู้คนนะคะก็เดินทางเข้ามานะคะอย่างที่เราต้องการตามเป้าหมายเลยคือนักท่องเที่ยวในอุตสาหกรรมไมซ์นะคะ
ใช่ครับ
คือทุกคนเนี่ยมีความพร้อมที่จะมาร่วมในงานนั้นอยู่แล้วนะคะ
ครับ
มากกว่านั้นนะคะที่เขาจะมาร่วมในงานคอนเสิร์ตหรือว่างานต่างๆที่จัดขึ้นนะคะคือความพร้อมในการใช้จ่ายอืม
ถูกต้องอันนี้คือเป็นประเด็นหลักเลยครับเป็นประเด็นหลักที่ศูนย์ประชุมไคเองเนี่ยคือเรา
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้ทำเพื่อศูนย์ของเรา แต่ว่าเราทำเพื่อให้ผู้ประกอบการในพื้นที่เนี่ยต้องได้รับอานิสงส์จากสิ่งที่เราเองนั้นได้จัดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือ
อืม ค่ะ
จากเขาเรียกว่า ศูนย์ประชุมไคเองเนี่ยก็คือบริหารจัดการโดยบริษัท CP Land นะครับอยากจะบอกไว้ตรงนี้
ค่ะ
โดย นโยบายของผู้บริหารนะครับคือเขามองว่าเมื่อกลุ่ม CP ไปที่ไหนเราก็อยากจะนำพา ความร่วมมือนะครับแล้วก็นำพา สิ่งที่แบบว่าสามารถที่จะให้ผู้ประกอบการในพื้นที่เนี่ยได้รับในสิ่งที่เราเองนั้นได้จัดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ
อืม
ภายในจังหวัดหรือว่าภายในภูมิภาคเองมันก็ต้องแบบ สร้าง แรงดึงดูดเข้ามา
อืม
ในตัวจังหวัดของเราเองด้วยเช่นเดียวกันครับ
นั่นแหละค่ะก็คือไม่ใช่เพียงแค่ศูนย์ประชุมไคซ์เท่านั้นนะคะที่จะได้รับประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้นะคะแต่ว่า ไมซ์เองนะคะเป็นอุตสาหกรรมที่เราเล็งเห็นในทุกภาคส่วน
ครับผม
จะต้องได้รับผลประโยชน์ร่วมกันนะคะแต่ว่าในศูนย์ประชุมไคซ์นะคะก็จะเหมือนเป็นศูนย์กลางนะคะในการที่จะ ต้อนรับนะคะนักท่องเที่ยวในอุตสาหกรรมไมซ์นะคะเข้ามานะคะเพื่อมาใช้จ่ายกันอยู่ในบ้านเรานะคะก็ทำให้ทั้งผู้ประกอบการเองนะคะรวมไปถึงภาคธุรกิจอื่นๆก็จะได้รับประโยชน์ไปด้วยนะคะและอย่างนี้ช่วงนี้กิจกรรมที่เกิดขึ้นที่ไคซ์นะคะหรือว่าเป้าหมายในอนาคตที่เรากำลังจะดึงกิจกรรมอะไรต่างๆเข้ามามีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะช่วงนี้
โอเคครับ คือ จากที่คนในพื้นที่เนี่ยคือรู้จักศูนย์ประชุมไคอย่างที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ว่าเป็นสถานที่จัดงานเพียงอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่เราเองเนี่ยในอนาคตข้างหน้านะครับ แล้วก็ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเราเองเนี่ยคือผันตัวเราเองเนี่ยมาเป็นผู้จัดงานเองด้วย
อืม
การที่เราเองนั้นผันตัวเองมาเป็นผู้จัดงานเองเนี่ยก็คือว่าเราอยากจะสร้างเขาเรียกว่า สร้างมาตรฐานครับสร้างมาตรฐานในการจัดงานแสดงสินค้าในส่วนภูมิภาคเนี่ย ให้มันมีความทัดเทียมกับในส่วนกลางก็คือในกรุงเทพมหานคืรนะครับเพราะฉะนั้น
อ ม
การที่เราเองนั้นผันตัวเราเองมาเป็นผู้จัด งานแสดงสินค้าเองมันก็จะสามารถเขาเรียกว่ายกระดับครับยกระดับงานแสดงสินค้าที่จัดขึ้นในต่างจังหวัดเนี่ย
ค่ะ อืม
ให้มันมีมาตรฐานเดียวกันกับ ในกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
เราจะมีงาน Beyond Food Expo ครับเป็นงานที่ทางศูนย์ประชุมไคเนี่ยเป็นผู้จัดงานนะครับซึ่งจะจัดในวันที่
อืม
7-9 กันยายนนี้นะครับซึ่งเป็นงานเกี่ยวกับทางด้านอุตสาหกรรมอาหารเพราะเรามองว่าอุตสาหกรรมอาหารในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยเป็นอะไรที่มีความพิเศษ
อืม
แตกต่างจาก
ค่ะ
ภูมิภาคอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพเองก็ตามเพราะว่าจาก วัตถุดิบ material ที่ว่ามีความแตกต่างการสร้างเขาเรียกว่าอาหารในอนาคต ซึ่งมันสามารถที่จะทำให้ยกระดับผู้ประกอบการในพื้นที่เองในจังหวัดขอนแก่นเอง หรือว่าใน ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะสร้างรายได้เพิ่มยิ่งขึ้น นี่เป็นเวทีหนึ่งครับ เป็นเวที ที่จะนำพาผู้ประกอบการนะครับจากต่างประเทศเข้ามาด้วย
อื
เป็นเวทีที่นำพาผู้ประกอบการจากต่างประเทศเข้ามาพบกับผู้ประกอบการในประเทศของเรานะครับ
ม อืม
แล้วก็ในพื้นที่ของเราให้เขาได้รู้จัก material พิเศษเหล่านี้นะครับ เพื่อที่ผู้ประกอบการในพื้นที่สามารถที่จะต่อยอดนะครับในเรื่องของการ
ค่ะ
ขายในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับต่อไปในอนาคตด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
นี่คือเป็น หมุดหมายแรกครับที่เราเองนั้นจะจัดงานแสดงสินค้าขึ้นเองในวันที่ 7-9 กันยายน งาน Beyond Food Expo
ค่ะ
อีกงานหนึ่งครับซึ่งจะจัดขึ้นในปีเดียวกันนี้ เช่นเดียวกันนะครับก็คือ งานมูเตลูเอ็กซ์โปครับ
อืมน่าสนใจมากค่ะ <chuckles>
ครับผม งานมูเตลูเอ็กซ์โปเนี่ยเราจะจัดขึ้นวันที่ 27-29 ตุลาคมนี้ครับเป็นการตอบสนอง นะครับ เขาเรียกว่าตอบสนอง DNA ของคนในพื้นที่
<chuckles>
นะครับ
เพราะว่าคนอีสานอยู่กับความเชื่อนะคะ
ใช่ครับ เป็นการตอบสนอง
<chuckles>
DNA กับคนในพื้นที่เพื่อที่จะยกระดับเช่นเดียวกันครับ ให้กับผู้ประกอบการนะครับทางด้าน
อืม
สายมูต่างๆนะครับสามารถที่จะ
ค่ะ
นำพาสิ่งที่ตัวเองนะมีความเชื่อหรือศาสตร์ต่างๆ เพื่อที่จะเข้ามา ทำให้ภูมิภาคนี้เนี่ยมีความเขาเรียกว่า หรือเราอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ได้ครับ สายธรรมศรัทธา ถ้าเกิดว่าเราเองไม่อยากจะ
<chuckles>
โฟกัสไปที่ในส่วนของศาสตร์ความเชื่ออะไร
ค่ะ
ทั้งหมดนะครับ ซึ่งผมคิดว่า งานนี้น่าจะตอบโจทย์เลยครับน่าจะตอบโจทย์
อืม
ผู้ประกอบการ ภายในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้นะครับ เราไม่ได้ทำอยู่ในขอนแก่นอย่างเดียวนะครับ เราเชื่อมกับ 3-4 จังหวัดด้วยกันนะครับ
อืม
ที่จะทำ ในส่วนของงานมูเตลูนี้ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุดรหนองคาย
ค่ะ อืม
หรือแม้กระทั่งบึงกาฬนะครับ ซึ่ง
อืม
เราจะนำพาผู้ประกอบการที่จัดงานแสดงสินค้า ในศูนย์ประชุมของเรานะครับ แล้วก็นำพากลุ่มผู้ซื้อนะครับที่เข้ามาเดินชมภายในงาน
ค่ะ
พา ไปในส่วนของ เส้นทางศรัทธาเนี่ยครับที่ผมบอก
อื ม
ไปนะครับ ในการที่จะเข้าไปเคารพ
ค่ะ
สักการะนะครับในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเองนั้นได้นับถือกันประมาณนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นงานหนึ่งครับที่จะสร้างเม็ดเงินนะครับให้กับคนในพื้นที่
อืม
แล้วก็เป็นอีกงานหนึ่งที่จะทำให้เราเองนั้นได้รู้ถึงศาสตร์ต่างๆนะครับ ซึ่งมีอะไรเยอะแยะอีกมากมายนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราค่อยพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าภายในงาน
ได้ค่ะ <chuckles>
มีอะไรบ้างนะครับผมครับ
น่าสนใจมากๆเลยนะคะกับกิจกรรมที่ต้องบอกว่าทาง ไคซ์ นะคะจะผันตัวมาเป็นผู้จัดนะคะ
ครับ
ซึ่งก็จะมี2งานใหญ่ๆนี้นะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะได้มาติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันอีกทีนะคะแต่ว่าเท่าที่ท่านผอ.เล่าให้ฟังนี่คืออยากไปทั้งสองงานเลยนะคะ
ครับผม
แต่จริงๆแล้วโดยเฉพาะเรื่องของงานต่างๆที่จัดขึ้นเหล่านี้ไคซ์เองนะคะไม่ได้มองเล็งเห็นแค่ในจังหวัดขอนแก่นเท่านั้นที่จะได้รับผลประโยชน์จากการจัดงานนะคะแต่ว่าทุกจังหวัดเลยนะคะในภาคพื้นอีสานนะคะซึ่งก็จะเป็นส่วนที่ก็จะได้รับประโยชน์เช่นเดียวกันเพราะว่าภาคอีสานนะคะก็จะต้องมีความเข้มแข็งนะคะแล้วก็สามารถขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไมซ์นะคะได้อย่างเต็มที่ไม่แพ้กับส่วนกลางนะคะอย่างกรุงเทพหรือว่าจังหวัดใหญ่ๆอื่นๆนะคะแน่นอนว่าในอนาคตไม่แน่นะคะภาคอีสานเองก็อาจจะกลายเป็นพื้นที่หลักนะคะในการจัดงานระดับนานาชาติต่อไปด้วยนะคะแต่ว่าณตอนนี้นะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะกับการเล็งเห็นถึงความสำคัญแล้วก็โอกาสนะคะสำหรับผู้ประกอบการใน
ใช่ครับ
ภาคพื้นอีสานด้วยนะคะไม่ใช่แค่จังหวัดขอนแก่นอย่างเดียวนะคะหวังว่าต่อไปในอนาคตก็อาจจะได้มีโอกาสนะคะที่จะได้มาประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆมากมายนะคะที่ไคซ์นะคะจะเป็นผู้จัดเร็วๆนี้นะคะน่าสนใจมากๆนะคะคงจะมีโอกาสได้พูดคุยกับท่านผอ.เพิ่มเติมนะคะว่ากิจกรรมจะมีอะไรยังไงบ้างนะคะเพราะว่าหนูดีคงจะต้องเข้าไปร่วมในทุกกิจกรรมเลยนะคะเพราะว่าน่าสนใจมากจริงๆค่ะยังไงสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่รับชมอยู่นะคะถ้าเกิดว่าสนใจนะคะในเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นอยู่ที่ศูนย์ประชุมไคซ์นะคะก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะที่
ครับผม ครับ
Facebook นะคะ ไคซ์ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่นนะคะหรือว่าจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์ 0917749230 นะคะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะว่า
ครับผม
ในช่วงนี้นะคะ schedule งานมีอะไรบ้างนะคะหรือว่ากิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในครึ่งปีหลังนี้นะคะจะมีอะไรบ้างนะคะก็ลองเข้าไปดูได้เพิ่มเติมนะคะที่ Facebook Fanpage ของ ไคซ์ นะคะแล้วก็ติดต่อได้นะคะตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่นี้นะคะวันนี้นะคะดูดีต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านวิชนนท์วิชัยสุดค่ะขออภัยค่ะท่านวิชนนท์วิชัยยุทธนะคะผู้อำนวยการศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่นหรือว่าไคซ์นั่นเองนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อย่าลืมนะคะว่าภาคอีสานของเรานะคะไม่ใช่โดดเด่นในเรื่องของการเกษตรหรือว่าอาหารอย่างเดียวเท่านั้นนะคะแต่เรื่องของการท่องเที่ยวตอนนี้ภาคอีสานก็ไม่แพ้ภาคใดแล้วนะคะและเราก็จะมาร่วมผลักดันพัฒนาให้ธุรกิจอุตสาหกรรมไมซ์นะคะเติบโตไปด้วยกันค่ะวันนี้นะคะหนูดีพร้อมท่านผอ.นะคะแล้วก็ทีมงานรายการมองอีสานผ่าน NBT ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ